ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องครับ ผมพ่อผมนะครับผมอยู่ที่อีสานครับผมพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับผมท้องฟ้าแจ่มใสครับผมพี่น้อง เขากำลังเหลืองอร่ามครับผมพี่น้องครับผม มายามหลุมปลามาเช้าครับผมพี่น้องครับผม ไปพี่น้อง พี่น้องใส่ไปครับ พี่น้องใส่หลุมปลาไว้ครับพี่น้อง เป็นยังไง มาเมืองกันครับพี่น้องครับ โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศคือเขาห้องกำลังเหลืองๆครับพี่น้องป่าลงหลุมครับ โอ้พี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง ไม่เต็มหลุมมากอกครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง เต็มหลุมมากอกเลยครับ ว้าว โอ้พี่น้องครับ มือนี้ไหม ปลาเข็งไหมพี่น้องไม่จะใส่งามเลย โอ้ย เขาเนี่ยมาเก็บเอาเก็บเอา เอาพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ เขามาไกลๆพี่น้องเขามาไกลๆเต็มหลุมเลย จ้ะ มีแต่ตัวงามพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับ อู้ใส่บิ๊ก ใส่บิ๊กกับมีพี่น้อง อุ้ย พี่น้องครับ ใส่บิ๊กเลยครับผมพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ย ป๋าพี่น้อง โอ้ย เต้นละโตไปครับ ป๊าดปลาเข็งไหม แม่ไงพี่น้อง เอา ป๊าด โอ้ยเจอใส่ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้เป็นๆเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอามาอีกข้างล่างบักหลายพี่น้อง ไอ้ ข้างล่างบักหลายครับ โอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งตัวแมวงาม โอ้ย โอ้ยมา วันนี้ลงมาคักเลยครับ ป๊าดแม่ปลาเข็งนะพี่น้อง ปลาเข็งไง โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โหพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ย ปลาเข็งไหม ปลา แม่ใหญ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปลาเข็ง ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุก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  ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก โอ้ย โอ้ มันใหญ่ไงเลยพี่น้องเอ้ย ปูตาย ปูตายพี่น้อง เดี๋ยวสะ โอ้จะโตงามพี่น้อง โอ้ยบักคักเลยวะ โอ้พี่น้อง ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตายพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง มันครับ เต็มกระสังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ โอ้โห ปอด โอ้ย คักเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ล้างดินเลยนะออกแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้อง โอ้ย เต็มกระสังมับเลยครับ ใส่ไปต่อครับพี่น้อง ใส่ไปต่อครับผม เนี่ยครับ หลาดเป็นทาง ไปต่อครับผมพี่น้องครับ โอ้พี่น้อง โอ้ย เจอหนักเลยครับ โอ้เจอหนักเลยครับพี่น้อง กลับบ้านครับ พี่น้องไป ไปลุ้นกันไปเมืองกันว่า เสียหลายปานไหน พี่น้องมาลุ้นกันครับผม สิหลายปานใดครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ครับ โอ้ย เกินคุ้มนะครับพี่น้อง โอ้ย บ่ออกพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ก็มีพี่น้อง ปลาดุกก็มี ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่เลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ย งามคัก งามคัก ปลามื้อนี้พี่น้อง มีแต่ไซส์งามเลย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับ ตัวปลาพี่น้อง สุดยอดครับผม มื้อนี้ โอ้ย สุดยอด กับการใส่หลุมครับผม ใส่หลุมครับ ข้าวกำลังเหลืองครับผมพี่น้อง ปลากำลังเริ่มลงหลุมครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้ปลาลงหลุม เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของมันครับผมพี่น้องครับผม คลิปนี้หมานครับผม กับการใส่หลุมครับผม คลิปหน้าพ้อใหม่ครับผมพี่น้อง คลิปนี้บอกมา สวัสดีครับผมพี่น้องครับ อยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนครับผม อายุมั่นขวัญยืนทุกผู้ทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ